ร้องมา อะโถใครจะเชื่อว่าแม่คนเหลืออายุมากแล้ว คุณสามารถเสียงยัง แจ๋วเสียจนหน้าเจ็บ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อละท้องเอ้ย เอามาทอนสามเสร็จพอถุงแตก พอเลยครับ เดี๋ยวนะ ขาส่งไม่นะส่งแตกวะ แม่งเอ้ยส่งแตกวะ บ่ได้ว่าเอาได้พี่น้องขอบเวลาว่างได้บ่ไปเปลี่ยนส่งก่อน ส่งแตกเด้าโพด โอ้คืออยากอายเถอะวะ พี่น้องเก็บเป็นความลับด้วยครับว่าก้องหัวไรมาร้องเพลงอยู่ลานอันพญานาคแล้วส่งแตก ขอจบเพียงเท่านี้ไปเปลี่ยนส่งแป๊บเดียว ต่อไปพบกับศิลปิน ที่มีชื่อว่า ความใจ มันเกิดขึ้นกับเฮาทีเดียวเท่านั้นเอง แต่ความหัก มันสิขาเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเขาสิเปลี่ยนส่งได้พุล่ะ เอาบ่ได้เมาเอาได้พี่น้องส่งแตกอีหลีได้ดินะ เอาไปเปลี่ยนส่งก่อนเดี๋ยวมาใหม่